โรงเรียนบ้านโพธิ์พนา ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลตะกุกใต้ อำเภอวิภาวดี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก่อตั้งเมื่อวันที่ 19 มกราคม ปีพุทธศักราช 2538 โดยชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจ สร้างโรงเรียนเพื่อให้บุตรหลานได้เรียนใกล้บ้าน ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานของนางเกษราภรณ์ยอดสุวรรณ ด้วยปรัชญา ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ โรงเรียนมุ่งพัฒนาเด็กให้เป็นผู้มีทักษะรอบด้าน ทั้งวิชาการและทักษะชีวิต
ค่ะ การเรียนรู้ในทศวรรษที่ 21 เนี่ยจะเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยมีทักษะในการทำงานคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาเป็นนะคะ เน้นการจัดการเรียนการสอนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งจะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งจะไปสอดคล้องกับ นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ว่าเรียนดีมีความสุข
กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านโพธิ์พนา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 3 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2563 มีเป้าหมายเพื่อปลูกฝังความรักในอาชีพเกษตรกรรม พร้อมทั้งส่งเสริมทักษะชีวิต ผ่านกิจกรรมการเกษตรตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 37 คน และสมาชิกสมทบ 64 คน กลุ่มนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ชุมชน และสำนักงานเกษตรอำเภอวิภาวดี โดยมีครูสิริพรคำทิพย์เป็นครูที่ปรึกษาหลักดูแลอย่างใกล้ชิด กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านโพธิ์พนา มีฐานการเรียนรู้สำคัญ 4 ฐาน ได้แก่ ฐานการเรียนรู้พืชผักสมุนไพร จัดทำขึ้นเพื่อให้ยุวเกษตรกรได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดและประโยชน์ของพืชผักสมุนไพรในท้องถิ่น อีกทั้งยังเป็นการฝึกทักษะการปลูกและดูแลพืช ซึ่งสามารถนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน รวมถึงสามารถสร้างความภูมิใจในอาชีพเกษตร และส่งเสริมให้เกิดความยั่งยืนทางด้านอาหาร ฐานการเรียนรู้ร้านค้าสหกรณ์ ถูกจัดขึ้นเพื่อให้ยุวเกษตรกรได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการของสหกรณ์ การบริหารจัดการร้านค้า รวมถึงการทำบัญชี และการจัดการสินค้าคงคลัง ซึ่งจะช่วยให้เยาวชนมีความรู้และทักษะในการทำงานด้านร้านค้าสหกรณ์ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรืออนาคตได้ นอกจากนี้ยังเป็นการปลูกฝังคุณธรรมในการทำงานร่วมกันอย่างเป็นธรรม และสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการทำธุรกิจเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ฐานการเรียนรู้การแปรรูป ถูกจัดขึ้นเพื่อให้ยุวเกษตรกรได้เรียนรู้ถึงขั้นตอนและกระบวนการในการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร รวมถึงพื้นฐานการใช้อุปกรณ์งานครัว เช่น การทำอาหารแปรรูป การถนอมอาหาร และการบรรจุภัณฑ์เพื่อจำหน่าย การเรียนรู้ในส่วนนี้จะช่วยเพิ่มทักษะในการทำงาน และเสริมสร้างรายได้ให้กับยุวเกษตรกรและครอบครัว โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนอย่างคุ้มค่าและสร้างสรรค์ ฐานการเรียนรู้จุลินทรีย์มีชีวิต จะจัดการศึกษาและฝึกฝนในรูปแบบกลุ่มย่อย โดยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มย่อย ส่งเสริมการเกษตรที่ยั่งยืน ลดการพึ่งพาสารเคมี เป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ เพื่อเพิ่มผลผลิตและคุณภาพของพืช รวมถึงปลูกฝังจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม ได้แก่ 1. กลุ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 2. กลุ่มปุ๋ยโบกาชิ 3. กลุ่มน้ำหมักเศษอาหาร การเรียนรู้ในแต่ละกลุ่มจะช่วยให้ยุวเกษตรกรสามารถเข้าใจในการทำงาน และการนำจุลินทรีย์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง
โรงเรียนบ้านโพพนาจัดการศึกษาโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาทักษะ เสริมสร้างสมรรถนะ น้อมนำและบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีเป้าหมายสูงสุดคือ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทั้ง ทักษะวิชาการและวิชาชีวิต ซึ่งจะเป็นทักษะที่ติดตัวเขาไปตลอดชีวิตค่ะ
กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านโพพนา มีคุณสมบัติครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ 5 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ พื้นที่อำเภอวิภาวดี เป็นพื้นที่เกษตรกรรม ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตร และประเทศไทยกำลังเข้าสู่ช่วงเกษตรสูงวัย โรงเรียนบ้านโพพนา เล็งเห็นถึงความสำคัญในการปลูกฝังให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตร เพื่อเสริมสร้างทัศนคติของเด็กๆ ให้มีความภาคภูมิใจในคุณค่าของการเกษตร และยอมรับว่าอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีความสำคัญต่อการดำรงชีพ และเศรษฐกิจของประเทศ โดยส่งเสริมให้จัดตั้งเป็นกลุ่มยุวเกษตรกรที่ได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง ด้านที่ 2 ความสามารถในการบริหารและการจัดการสถาบัน กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านโพพนา มีการวางแผนการบริหารการจัดการอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ระดับผู้บริหาร ครูที่ปรึกษากลุ่ม ครูที่ปรึกษาประจำฐานการเรียนรู้ คณะกรรมการสภา รวมถึงสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร มีความเข้าใจและปฏิบัติงานไปในทิศทางเดียวกัน อีกทั้งได้รับการสนับสนุนและผลักดันจากผู้ปกครอง ท้องที่ ท้องถิ่น รวมถึงหน่วยงานรัฐในพื้นที่ ส่งเสริมให้การดำเนินกิจกรรมแต่ละฐานการเรียนรู้ และงานกลุ่มย่อยของกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านโพพนา สามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่น พร้อมทั้งมีการจัดประชุมสภายุวเกษตรกรเป็นประจำ เพื่อรายงานความคืบหน้าและวางแผนการทำงานร่วมกัน ด้านที่ 3 บทบาทและการมีส่วนร่วมของสมาชิกต่อสถาบัน คณะกรรมการสภายุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านโพพนา มีจำนวน 5 คน โดยได้รับการเลือกตั้งจากสมาชิกในกลุ่มยุวเกษตรกร เพื่อทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการดำเนินงานของกลุ่มยุวเกษตรกร และจะอยู่ในตำแหน่งได้คราวละ 1 ปี ไม่เกิน 2 วาระ ซึ่งประกอบด้วย 1. เด็กหญิงการพิชานาคครื้น ตำแหน่งประธาน 2. เด็กหญิงสลิสาสังเรียง ตำแหน่งรองประธาน 3. เด็กหญิงณัชนันท์สังเรียง ตำแหน่งเลขานุการ 4. เด็กหญิงสุขุมาพร จันนวล ตำแหน่งเหรัญญิก และ 5. เด็กหญิงอาริยา จันทรสวัสดิ์ ตำแหน่งปฏิคม โดยคณะกรรมการสภาและสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร ได้มีความเกี่ยวข้องและใกล้ชิดกับครูที่ปรึกษากลุ่ม ครูที่ปรึกษาประจำฐานการเรียนรู้ และเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ประจำสำนักงานเกษตรอำเภอวิภาวดี ทำให้นักเรียนได้มีโอกาสในการกำหนดแผนงาน รับรู้และรับทราบถึงผลประโยชน์ร่วมกัน เพื่อการดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ ด้านที่ 4 ความมั่นคงและฐานะทางเศรษฐกิจของสถาบัน กลุ่มยุวเกษตรกรมีการดำเนินงานที่สม่ำเสมอ ต่อเนื่อง เปิดประชุมสภาอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง เพื่อร่วมกันวางแผนปฏิบัติงานและกิจกรรม สามารถแก้ไขปัญหาเพื่อให้การดำเนินงานเสร็จสิ้นตามวัตถุประสงค์ของกลุ่ม ด้านปัจจัยการผลิตได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองนักเรียนและหน่วยงานภาครัฐ ได้แก่ สำนักงานเกษตรอำเภอวิภาวดี สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวิภาวดี สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นต้น ด้านที่ 5 การทำกิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์ และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การจัดการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านโพพนา มีการดำเนินการผ่านกระบวนการผลิตที่มุ่งเน้นความยั่งยืน และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการใช้วิธีการเกษตรแบบธรรมชาติ เน้นการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ และน้ำหมักชีวภาพ รวมถึงสร้างความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อม เช่น การคัดแยกขยะ การปลูกป่าชุมชน การดูแลแหล่งน้ำ และการบำรุงรักษาความสะอาดของแหล่งน้ำและพื้นที่การเกษตร ด้วยความมุ่งมั่นของคณะครูและนักเรียน กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านโพพนา จึงเป็นแบบอย่างของการพัฒนาสถาบันยุวเกษตรกรที่ยั่งยืน และเป็นกำลังสำคัญในการสืบสานเกษตรกรรมของไทยในอนาคต
ยุวเกษตรกรของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกๆคน ฝึก